สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ My Mystery Story คืนนี้เราจะพาคุณไปบนเรือสุดหรู Aurora Borealis แต่เรือที่สวยงามนี้กลับซ่อนความลับและความน่าสะพรึงไว้
เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในห้องหมายเลข10 สถานที่ที่หญิงสาวคนหนึ่งเห็นเหตุการณ์ชวนสยอง แต่ไม่มีใครเชื่อเธอ
คืนนี้เราจะเฉลยทุกอย่างให้ฟังครับ ใครตาย ใครรอด และใครคือผู้หญิงในห้อง10จริง ๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง My Mystery Story ไว้ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับที่เราจะนำมาเปิดเผยอีกมากมาย
เรื่องราวของลอร่า แบล็กล็อก นักข่าวสืบสวนสอบสวนของหนังสือพิมพ์ The Guardian ในลอนดอน ที่เพิ่งรอดพ้นจากคดีอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อแหล่งข่าวลับที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการยักยอกเงินขององค์กรพัฒนาเอกชน หรือ NGO ถูกฆาตกรรมต่อหน้าต่อตาเธอ เพื่อพักฟื้นจากเหตุการณ์นั้น ลอร่าจึงได้รับมอบหมายให้ไปทำสกู๊ปเบาๆ เกี่ยวกับแอนลิงสแตดทายาทธุรกิจเรือเดินสมุทรชาวนอร์เวย์ ที่กำลังป่วยด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะที่ 4 ซึ่งกำลังจะตั้งมูลนิธิการกุศล การเดินทางบนเรือ Aurora Borealis ลอร่าขึ้นเรือยอชต์ Aurora Borealis ของแอนและสามีของเธอ ริชาร์ด บูเมอร์ พร้อมกับแขก VIP อีกหลายคน ซึ่งต่อมากลายเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งหมด ได้แก่ ดร.เมตา แพทย์ส่วนตัวของแอน อดัม เศรษฐีเพย์บอย ไฮดี้และโทมัส คู่รักที่มีปัญหา แดนนี่ ร็อกสตาร์ และลาส มหาเศรษฐีด้านเทคโนโลยี รวมถึงเบน อดีตแฟนเก่าของลอร่า ที่เป็นช่างภาพที่ได้รับมอบหมายให้มาบันทึกเหตุการณ์นี้ แอนเปิดเผยความตั้งใจของเธอกับลอร่า นั่นคือการมอบทรัพย์สินทั้งหมดให้กับมูลนิธิ ซึ่งจะทำให้ริชาร์ดผู้เป็นสามีไม่ได้รับอะไรเลย และเธอจะเปิดเผยเรื่องนี้ในงานกาล่าที่จะจัดขึ้นในอีกไม่กี่วัน ปริศนาในห้องโดยสาร10 กลางดึกคืนหนึ่ง ลอร่าตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงโกลาหลในห้องโดยสาร10ที่อยู่ติดกัน ทั้งเสียงกระซิบ เสียงดังตุ๊บ และเสียงกรีดร้องของผู้หญิง ลอร่ารีบออกไปที่ระเบียง และเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งร่วงลงไปในน้ำ โดยมีรอยเลือดบนแผงกั้นระเบียง เมื่อลอร่าแจ้งให้ลูกเรือตรวจสอบ ทุกคนบนเรือถูกนับจำนวนแล้ว พบว่าไม่มีใครหายไป เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยยืนยันว่า ไม่มีใครพักอยู่ในห้องโดยสาร10ซึ่งสร้างความสับสนให้กับลอร่า เพราะเธอเคยเผลอเดินเข้าไปในห้องนั้นเมื่อคืนก่อน และเห็นผู้หญิงผมบลอนด์กำลังอาบน้ำอยู่ นอกจากนี้ ก้นบุหรี่ที่เธอเก็บได้จากระเบียงของห้อง10ก็หายไป เมื่อห้องของเธอถูกทำความสะอาด ดรเมตาแนะนำว่า ลอร่าอาจกำลังประสบกับภาพหลอน หลังความเครียดจากเหตุการณ์ฆาตกรรมครั้งก่อน แต่แล้วเหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น มีคนเขียนคำว่า stop ในห้องน้ำขณะที่ลอร่ากำลังทำสปา ลอร่าแอบปีนข้ามระเบียงเข้าไปในห้อง10และพบเส้นผมสีบลอนด์ในอ่างล้างน้ำ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญ วันต่อมา ลอร่าถูกผลักตกจากราวบันไดลงไปในสระว่ายน้ำ และหลักฐานที่ซ่อนอยู่ในเสื้อโค้ทของเธอก็หายไปอย่างลึกลับ ทุกคนบนเรือเริ่มมองว่าลอร่าเป็นคนบ้า จนกระทั่งแดนนี่ ร็อกสตาร์หนีลงจากเรือไป การหักมุมครั้งใหญ่ โฉมหน้าผู้หญิงในห้อง10ลอร่าถูกปลุกขึ้นกลางดึกโดยชายมีฮูด เธอวิ่งไล่ตามไป จนพบว่าคนที่เธอตามหา คือผู้หญิงผมบลอนด์จากห้องโดยสาร10ผู้หญิงคนนั้นเตือนลอร่าให้หยุดสืบสวน ก่อนที่เขาจะฆ่าเธอ แต่แล้วเธอก็ทำร้ายลอร่า และล็อกเธอไว้ในห้องเก็บของใต้ท้องเรือ ความจริงจึงถูกเปิดเผย ผู้หญิงที่ลอร่าเห็นในห้อง10ไม่ใช่แอน แต่เป็นแครี ผู้หญิงหน้าตาคล้ายแอน แอนตัวจริงเป็นคนที่ลอร่าเห็นตกน้ำเมื่อหลายวันก่อน ริชาร์ดสามีของแอนค้นพบว่าพินัยกรรมจะไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการ จึงร่วมมือกับลาส มหาเศรษฐีด้านเทคโนโลยี ใช้ซอฟต์แวร์จดจำใบหน้าขั้นสูง เพื่อหาผู้หญิงที่จะมาสวมรอยเป็นแอน แครีตกลงที่จะสวมรอยเป็นแอนชั่วคราว เพื่อแลกกับเงินก้อนโต โดยมีหน้าที่เพียงเซ็นพินัยกรรมใหม่ ริชาร์ดโดนแอนตัวจริงจับได้ ขณะอยู่กับแครีในห้อง10จึงเกิดการต่อสู้ และริชาร์ดได้โยนแอนตกน้ำซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ลอร่าเห็น เผชิญหน้าและเปิดโปง ลอร่าปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมด แครีคือผู้ที่เตือนเธอในห้องน้ำ และริชาร์ดน่าจะเป็นคนผลักเธอตกสระว่ายน้ำ ข้อสงสัยเล็กๆ น้อยๆ เช่น แอนปลอมพลาดนัดกับลอร่า ลืมว่าแอนเลิกกินยาไปแล้ว หรือลืมเพลงที่แดนนี่เคยเล่นให้ฟัง ล้วนบ่งชี้ว่าเธอเป็นตัวปลอม ดรเมตาและกัปตันเรือเป็นผู้ร่วมรู้ร่วมคิดกับริชาร์ด ดรเมตาเคยได้รับความช่วยเหลือจากริชาร์ดในเรื่องยุ่งยากเมื่อหลายปีก่อน โดยมีแผนเดิมคือ เขาจะต้องฉีดยาเกินขนาดให้กับแอน เพื่อให้พินัยกรรมใหม่ถูกเซ็นอย่างราบรื่น แครีซึ่งตกอยู่ในความกลัว เพราะริชาร์ดเป็นฆาตกร และเธอห่วงใยลูกสาวที่รออยู่ที่บ้าน จึงช่วยให้ลอร่าหนีออกมาจากเรือได้ แต่เบน อดีตแฟนเก่าของลอร่า ถูกดรเมตาแทงด้วยเข็มฉีดยาจนเสียชีวิต ขณะพยายามช่วยลอร่าทำให้ลอร่าต้องกระโดดลงทะเลเพื่อหนีตาย ลอร่ารอดชีวิตและปรากฏตัวขึ้นในงานกาล่า ขณะที่ริชาร์ดกำลังกล่าวสุนทรพจน์ เธอเปิดโปงแผนการทั้งหมด แครียืนยันว่า เธอไม่ใช่แอน และเปิดโปงแผนชั่วของริชาร์ด เมื่อริชาร์ดพยายามใช้มีดจับแครีเป็นตัวประกันเพื่อหนี หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยยิงเขา แต่ลอร่าเข้ามาแทรกแซงฟาดริชาร์ดจนเสียชีวิต บทสรุป ริชาร์ดเสียชีวิต และแผนการของเขาถูกเปิดโปง ดรเมตาและกัปตันเรือถูกตั้งข้อหาคดีฆาตกรรมแอนและเบน ลอร่าได้รับเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต การสืบสวนของเธอช่วยชีวิตแครี ซึ่งในฉากสุดท้ายได้ส่งข้อความขอบคุณถึงลอร่า พร้อมภาพของเธอกับลูกสาวที่ปลอดภัย และเชิญให้ลอร่าไปเยี่ยม
และนี่คือเรื่องราวของ The Woman in Cabin 10 ผู้หญิงในห้อง 10 คือใคร ตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วค่ะ
ริชาร์ดตาย แผนการเปิดโปง ลอร่าและแครีรอด แต่สิ่งที่หนังสอนเราคือ บางครั้งความจริงอยู่ตรงหน้า แต่ไม่มีใครเชื่อ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง My Mystery Story เพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ